อ่ะ โอเคครับผมว่าเราไปสุ่มกาชากันสักหน่อยดีกว่า เริ่มจากตู้นี้ก่อนเลยมาลุ้นกันมาลุ้นกันอุ๊ยอุ๊ย กาชาใช่ไหม ของชอบของชอบ <laughs> อ่ะไป ถ้าจะได้ผมขอ ใน3ตัวนี้ก็แล้วกันนะ <laughs> แดงแดงถ้าจะได้ขอใน3ตัวนี้แล้วกันนะ ไฟลุกไม่ได้ <laughs> โอ้ยมันยังไม่ออกอีกอะยังไม่ออกอีกอะ140แล้วยังไม่ออกเลยอะ โอเค140แล้วนะยังไม่ออกเลยอะ โอ้โหออกแต่ไลท์โคนจริงเด็ <laughs> โอ้โหไลท์โคน ของเก่าโลที่เท่าไหร่ก็ ประมาณ70อะครับ ได้อันหนึ่งอันใหม่เป็นของสายล่าสังหาร ก็โอเคนะ อันนี้เป็นประจำตัวของน้อง เป็นประจำตัวของน้องคนไหนชิงเว่ปะชิงเช่ปะของใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน แซวแซวอีก10โล เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยมัน140แล้วครับเดี๋ยวคราวหน้าน่าจะออกแล้วแหละ เอาของซูฉาง ผมลืมไปเลยมีตัวละครนี้อยู่นี่นะ <laughs> เอาไปเดี๋ยวอันนี้มีอันเก่าอยู่เท่าไหร่เอ่ย มีอันเก่าอยู่6โลครับ อันเก่ามี6โลได้ไง <laughs> อ่ะไปอันเก่ามีอยู่6โลนะเอาแค่20โลก็พอมั้ง อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน30เอา30โลแล้วกันนะ ป่ะ ฟรึบ ได้ตัวละครไหมถ้ามันเป็นใบทองมันได้ตัวละครไหมผมกำลังสังเกตอยู่นะ ถ้าเป็นใบเขียวๆเมื่อกี้คือเราได้ไลโคนเนาะแต่ถ้าเป็นใบทองนี่หมายถึงเราได้ตัวละครปะ มันจะมีตัวละครออกมาไหมอ่ะ ปะ คือมันมีเท่าที่ดูมันมีรูปแบบการเปิดกาชาอยู่3อันนะครับ คือ โอ้โห ใช่ไหมใบทองนี่น่าจะเป็นตัวละคร4ดาวไหม เนี่ยครับ อ่ะปะโลที่20ลุ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฟรึ อุ๊ยกระตุกเนี่ยถ้าเป็นใบทองนี่น่าจะได้นะน่าจะเป็นตัวละครครับ สาธุ9ผมว่าน่าจะเป็นตัวละครนะ ถ้าเป็น light cone น่าจะเป็นสีเขียวใช่ไหมหรือเหมือนอ๋อเหมือนกันใช่ไหม งั้นก็แล้วแต่ดวงเนาะ ป่ะ นี่ได้แล้วอยู่ของ อ้าว2ตัว โอเค ป่ะ โลที่30ครับแค่30โลพอครับถือว่าเป็นการเปิดเพิ่ม pity rate ไป แค่ไปลุ้นหน้างานว่า LC หรือตัวละครอ๋อโอเคฮะป่ะ แค่นี้พอเนาะ ไม่ได้โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปรอลุ้นเบสกันครับเอาแค่นี้พอ <laughs> 1,600เดี๋ยวอีกสัก10โลแล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะพออยู่ เบสนี่จะกด LC ไหมเดี๋ยวดูก่อนครับถ้ามันได้เบสไวก็จะกดครับแต่ถ้าไม่ได้ก็น่าจะไม่อะครับ สายล่าสังหารใส่เรือไปก่อนได้ใช่ไหม อ่ะไป โอเค ไป อันนี้มี 3,600 โอเคได้อีก10โลไปอีก10โลครับ เอาแค่40พอนะพอละ กดดองๆไปเพื่อเบส10โลออกก็น่าจะประมาณนั้นครับ <laughs> เนี่ยไอที่กดนี่คือดองๆเพื่อเอาเบสเลยครับอ่ะไป ปึ๊บ50เราไหม40ครับ40โลละ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเบสค่อยไปกดครับ กดเยอะๆหน่อยเบสอะ ต่อรองจะท้องออก ไม่เอาแค่นี้พอแล้วฮะ โอ้ ว้าว อันนี้เป็นของพี่เขาเหรอเนี่ย ทำให้การต้านทานสถานะของผู้สวมใส่และทำให้การรักษา ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 33% ของการต้านสถานะเหรอ โดยการรักษาสามารถเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง 15% หมายถึงว่าเราต้องใส่ต้านเหรออันเนี้ย ทำให้การรักษาของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นโดยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ 33% ของการต้านทานสถานะ ใช้ยากนะเนี่ยผมว่า ต้องต่อรองแล้วไหม อ่ะเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันครับสุ่มกาชา อ่ะโอเคครับเนี่ยเมื่อกี้บอกว่ามีกี่ใบนะไม่พอรอบนี้คือ มาจากไหนอีกใบหนึ่งไม่รู้ครับเกินมา ระเบิดเป็นแสนเลยใช่ไหมผมก็ว่านั้นอ่ะเฮ้ยมันน่าสนใจนะ ถ้าหลุด rate เนี่ย ถ้าไม่ออกตัวละครขอเป็น light cone ของน้องนะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนครับเนี่ย ความสามารถ light cone น้องทำอะไรได้ เนี่ย ผู้สวมใส่เพิ่ม HP ทั้งหมด 18% แล้วปริมาณรักษาเพิ่ม 12% ใช่ไหม เมื่อผู้สวมใส่ทำการรักษากับเป้าหมายฝ่ายตัวเอง จะบันทึกปริมาณการรักษาเอาไว้ เมื่อ ผมมีการสุ่มทำ damage ด้วยแฮะ สุ่มสร้าง DMG เพิ่มเติมตามประเภทของผู้สวมใส่ 36% ของปริมาณรักษาที่บันทึกไว้เนี่ย ถ้าเกิดหลุดผมขอนี่นะ รับฮิเมโกะ1 EA เอาถ้ารับฮิเมโกะ อันนี้ก็ไม่เลวเนาะ เป็นของล่าสังหารนี่ก็ไม่เลวนะ ใส่ให้พี่ต้านได้ ใส่ให้ตัวอื่นได้ อ่ะไป เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ผมไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ 140 ต้องออกแล้วนะ <laughs> ถ้าไม่ออกนี่ลึกมากแล้วนะ เนี่ย 140 แล้ว ถ้าไม่ออกนี่ลึกมากแล้วนะ อ่ะไป มา โอ้โห ไม่ออกจริงดิ <laughs> การันตี 90 จริงดิ <laughs> ไม่ออกอ่ะ โอ้โห การันตี 90 จริงดิ <laughs> อุ้ย น้องฮุก ขอ sample ได้ไหมอ่ะ sample อ่ะ โอ้โห ไม่ออกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปกดเพิ่มอีก1ใบแล้วกันเนาะ มีเกินมา อุ้ย <laughs> ไม่ออกอ่ะ ลึก โดนแบบ โอ้โห มา1ตัวเนาะ ได้8 ได้อีดูรอน1อ่ะไป เนี่ย โอ้โห 150 แล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปดู รายละเอียดก่อนนะ นอนกำหมัด <laughs> เนี่ยครับ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 6อ๋อ มันยังไม่ถึงเหรอ 63 ใช่ไหม 63 บวกอีก 10 เป็น 73 อ๋อ แสดงว่ายังไม่ถึง pity rate ครับ แสดงว่ารอบแรกก็ลึกเหมือนกัน <laughs> แสดงว่ารอบแรกก็ลึกไม่ต่างกันเลย แล้วเมื่อกี้กดไปอีก 10 เนาะ 73 ใช่ไหม <laughs> ลึกพอกัน โอเค แสดงว่าผมจำผิด แสดงว่ารอบแรกก็ลึกเหมือนกัน ถ้างั้น ต้อง 160 นะถึงจะได้ <laughs> จำผิด อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ